My name is ณัฐธิดาจากการอยู่ห้องป.1/1 This is a bed. นี้เป็นเตียงนอนหนึ่งหลัง It is a bed. มันคือเตียงนอนหนึ่งหลัง This is a man. นี้เป็นคนผู้ชายหนึ่งคน It is a man. มันคือคนผู้ชายหนึ่งคน This is a van. นี้เป็นรถตู้หนึ่งคัน It is a van. มันคือรถตู้หนึ่งคัน This is a cap. นี้เป็นหมวกหนึ่งใบ It is a cap. นี้มันคือหมวกหนึ่งใบ